สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องจากวันนี้ซื้อหวย หวยก็ไม่ถูกนะคะ ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เราก็ไปซื้อมะเขือนะคะ มาประมาณสี่สิบต้น เดี๋ยวเราจะขุดหลุม ปลูกไล่แนวตรงนี้เลยละกัน เป็นมะเขือนะคะ ไล่แนวผลไม้ตรงนี้เลย สี่สิบต้น ทำมาหากินไปเถอะ เป็นช่องเดินประมาณสองช่องไฟ สองช่องอิฐบล็อกได้นะคะ ประมาณสองช่องอิฐบล็อกนี้ เป็นช่องทางเดินเดี๋ยว หา หามา หาเชือกขึงก่อนนะคะ จะได้ไม่เหยียบ นี่ตอกไว้ก่อนก็ได้เนาะ หาไม้ตอก ไม้ตอกอยู่ไหน ได้ขาตั้งของเก้าอี้นะคะ อันนี้เอาไว้เดินช่องทางเดินสอง หนึ่งครึ่งละกัน หนึ่งอันนี้ นี่ต่อมานี่ ทำเป็นช่องทางเดิน นี่ เดี๋ยวต้องลองมัดเชือกดูก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้รู้กำหนดแนวว่าเราจะเอาเส้นไหน ปลูกผักของเรา ก็จะประมาณนี้เพื่อมัดแนวเส้น ปลูกผักของเรา โอเค ก็จะได้ใช้ตรงนี้แหละ ปลูก หลุม ขุดหลุม หินเยอะมาก ทุกคน มะเขือ ห่างกันหนึ่งช่องไฟแล้วกันค่ะ จะได้ มีช่องว่าง วันนี้ดินเหนียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำดินนะคะ ทำดินมาปลูก แต่มีดินอยู่ในนี้เดี๋ยวจะนำร่องไว้ก่อนนะคะ ปลูกนำร่องไว้ก่อน โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด และแปดถือเคล็ดเป็น infinity พอดีหนึ่งแถว อ้าวว่าไปว่าไม่ได้นะทุกคนนะ <sighs> เหนื่อย แค่เริ่มต้นก็เหนื่อยแล้วนะ แต่ก็สู้ตายนะทุกคน อยากมีสวนผัก นี่เป็นมะเขือ ฮะ
เป็นคนตัดสินนะ ถ้าส่วนใครเป็นระเบียบกว่าคนนั้นชนะ
อะอะไรหรอ ยังพูดตอนนี้ไม่ได้นะลูก ว่าจะชนะตอนไหน เพราะว่า เดี๋ยวยังไม่ทัน
ท่านให้เวลากี่ชั่วโมงก็ได้
โอ้นานค่ะ เดี๋ยวลองรอให้สวนกว่าจะเสร็จนิดหนึ่ง
ให้เวลากี่ชั่วโมงก็ได้หนิ
ต้องเติม อืม
แม่เป็นคนอื่น
รอดูนะ มีตัวเลขมาตัดสินนะคะ ทุกคนว่าให้สวนเป็นเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง แล้วจะดูว่าสวนใครเป็นระเบียบ สวนใครสวย ดูซิเราจะได้รางวัลอะไรเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้เป็นมะเขือนะคะ ทุกคนเอามาประมาณสี่สิบ น่าจะใช่สี่สิบ เดี๋ยวลองปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวไล่ไว้ก่อนเลยแปดต้นเนาะ ยังไม่เสร็จวันนี้นะคะ <laughs> สำหรับปลูกผัก เพราะเราตั้งใจจะปลูกทั้งสวน ทั้งสวนเลย ยังไม่สามารถ การันตีได้ว่ามันจะเสร็จ วันไหน แต่ละต้นก็พิถีพิถันอยู่นะว่าไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาดินมาปรุงให้เขาค่ะ เพราะว่าสวนเราเป็นดินเหนียวปลูกของไม่ได้ ต้องหาดินมาปรุงให้ ก็ต้องปรุงทั้งสวนค่ะ เดี๋ยวจะใช้เป็น ฟางเอามาคลุมหน้าดินเพื่อให้เป็นปุ๋ย ในร่องผัก ใช้ฟางคลุมหน้าดินเพื่อเป็นปุ๋ย ทุกร่องอยู่เลย ทุกร่องเลยค่ะ ต้องไปซื้อฟาง ค่ะทุกคนมาปลูกมะเขือกันนะคะ มะเขือที่ซื้อมาจากร้านต้นอรินดาต้นกล้าประมาณสามคืนแล้วค่ะทุกคน เพิ่งจะได้ลงนะ เพราะว่าก็ทำสวนหลายอย่าง วันนี้นำร่องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อันนี้ลงก่อนเลยแปดต้นนะ ดูว่าเราสั่งมากี่ต้นน่าจะสี่สิบนะคะ ดูแล้วก็ตั้งแต่ซื้อมาจากร้านคือไม่ได้รดน้ำเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะเน่า ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยในถุงนะคะ ก็เขาได้แค่แบบคายน้ำอยู่ในถุง เขาก็อยู่ได้นะคะ สามคืน สามวันสามคืนก็คือแบบไม่เน่านะ ไม่ตายด้วยค่ะทุกคน เพิ่งสดดีด้วยต้นพันธุ์ขายต้นละบาทเดียวนะคะ เชื่อว่าเขาปลูกเนี่ยอายุเกินหนึ่งเดือนแน่นอน ก็ถือว่าได้ขนาดนี้ถือว่าต้นพันธุ์แข็งแรงนะทุกคนนะ ถ้าอาศัยเราปลูกเองหนึ่งเดือนก็คงจะต้องดูแลลำบาก กว่าจะได้ต้นมาปลูก เอาแบบพร้อมปลูกเลยก็สะดวกสั่งก็สั่งดีกว่าค่ะ ได้ปลูกเลยต้นละบาทเขาดูแลให้ เขาคิดค่าน้ำไม่ถึงวันละบาทเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาดูแลต้นพันธุ์น่าจะเกินเดือนนะ ถ้าเกินเดือนก็ต้นละไม่ถึงบาทถือว่าคุ้มมากนะคะแปดต้นเสร็จเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวจะซื้อผ้าคลุมวัชพืชนะทุกคน เอามาคลุมค่ะ เพราะว่าจะไม่ขยันตัด ไม่ขยันตัดหญ้าเนาะ เราเพิ่มตรงนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเพิ่ม อ่าเขาเรียกอะไรชั้นวัสดุนะคะ เราเลยใช้แปลงแปลงไม้นะคะ ทุกคน ไม้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว เราก็จะใช้ไม้มาทำเป็นแปลงผักนะคะ เราจะวางเป็นผัก ผักสลัดเราจะใช้เป็นวางเหล็กล้วนเลยนะคะ เพราะว่าเคยวางไม้แล้วแบบเขาหัก ก็เลยจะเอาไม้มาทำเป็นแปลงผักไปเลย เพื่อเพิ่มเป็นชั้นดิน ให้ได้รู้ว่าตรงนี้เพิ่มดินเท่าไหร่ ทำที่แปลงไม้เลย กันไว้ก่อน เดี๋ยวหนอนมากินผัก
อันแน่น้องจัสมินนะคะทุกคนมาดูสวนเราด้วยว่าคืบหน้าไปถึงไหน ต้องรอชมตอนต่อไปนะคะ กับ BannSaendeeGarden ค่ะ วันนี้ปลูกมะเขือ
อันนี้ไปให้ยายก่อน
วันแรก